เฮ็ดเฮ็ดก็เข่าเพิ่นอยู่บ่ ว้าผู้ไปแล้วคนผู้จับกล้องไว้สิตกคณา ต้องได้บ่บ่ได้เลยถามแม่เด้อ
โดย
เบิ่งบัดนี้ ถ้าคือหันก่อน สิแล้วไป ไปไป เด้อบัดนี้ ต้องมีสู้ตาย สู้ไหมสู้ไหม ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อ พี่พี่ถอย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  ว้า
ทงคือเฮาอยู่เถอะงูแด
ระวังระวัง
ไปทางนี้มานี่
เชื่อมาเออ เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวแม่ให้มาตะลุกพี่เบิ่ง บนนี้มันจะเป็นโคมพี่เลยพี่ก็ได้นี่เด้อบางตีนแม่นี่
มันหันมือแห้งๆแล้ว
ปะโถ ใส่เลขหนึ่งเด้อ ใส่เลขหนึ่งเด้อถ่ายโย่เด้อป้า สบายดีเด้อสบายดีอีกนี่พี่น้องเอ้ย เติมน้ำมันเต็มเลย
ไม่เติมเต็ม
อ่ะคือบ่ใส่เด้ออ่ะสบายดี อ่ะสิเมื่อส่งก่อนวันนี้พอเติมน้ำมันให้ ไปป้า จื้อทางอยู่บ่
คิดว่าคุ้นๆอยู่
ทางได้เมื่อบาดนี้สิเมื่อทางได้ไผสิไปส่งบาดนี้
ปนางหูบ่ อะ ปนางหูบ่ อะ ก็ไปหันก็ไปหันเอาลงหัว
ขี่ล่องขัวบ่คือว่าสิไปพุ่น เข้ามาได้บ่ทางน่ะเนาะ อ่าใส่ของฝากของต้อนนะมาใส่รถนะแม่
ของฝากของต้น
อืม
อ่านหมวกค่ะเขาเอามาใส่หัวเด้อเขาไม่ได้มาใส่รถค่ะ
อืมแนวมันนักก็บ่ใส่กระตา <laughs> หาทงยางอีกไปนี่มาห่อยใส่นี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 ่เฮาห่อยใส่นี้ไอ้นี่นะนี่ เห็นบ่นี่เฮาห่อยใส่คือแม่นี่ นี่เฮาห่อยสิเอาหน่อไม้บักอ้ายไปหาหน่อไม้ เมื่อแบ่งกันเด้อ อืม อ่าบัดนี้ ใส่เสื้อเพเจ้า เจ้าสินุ่งเสื้อนี่เมื่อขี่รถเมื่อบักไกล ต้องนุ่งเสื้อแขนยาวซ่อนได้ นุ่งแน่ อ่าโดยคือเมื่อ
ป้า เมื่อก่อนเด้อไอ้ต้นเมื่อก่อนเด้อพ่อเมื่อ
อ่า
เดี๋ยวเจอกัน
ก่อนเด้อ
ไป
ขอบใจเด้อพ่อขอบใจเด้อป้า
ครับดีเออนะ
อ่านี่เอา
ครับเดินทางปลอดภัย ไปเมื่อหอดจอดถึง
อ่าให้เพิ่นซ่อนใส่หน่อไม้เด้
อยู่ดีไม่แห้งมาถูถูผู้ทุกคน
ขออยู่ดีมีแฮงกับแม่คือกัน
มาซ่อนหน่อไม้ธงแดงนะ
เจ้าใช่ไหมแล้วก็หอย
ซ่อนหน่อไม้เดี๋ยวหอยนี้
เดี๋ยวเสือกันพ้นหาไว้รอรอมือได้พ้นอ่ะ
เออไว้มอมอ
คือบ่หอยใส่บ้าผู้ชนท้ายนะ
ฮะ
<laughs>
สิเอาที่รถหอยแทน
ป้าเฮาจนจะตายป้าคันซ่อนท้ายนะ เออซ่อนถุงยาง
เจ้ากินผู้เดียว
เฮ็ดแน่ๆเฮ้ยเฮ็ดแน่ๆฮะ
ที่มาให้มาให้ป้าหอยใส่กันสอบ
อืมมัดมัดบ่นี่
แล้วก็เสื้อผ้าก็ใส่น้ำทงอันเดียวก็ได้จ้ะ
อืมมัดจังซั่นแหละ เออจังซั่นแหละหอยซั่นแหละ
เออ ยังลูก
เติมน้ำมันน่ะบ่ต้องเวเติมก็ได้เด้อใส่เลย
ฮะ บ่แว่วะใส่อีกกันนั่นบ่แว่นะ
บ่เวแล้วมันค่ำเนี่ย
ฮะ อ่ะเปิดเปิด
ไปซาเบิ่งใส่รถข่อยบัดนี้ หมวกกันน็อกข่อยเด้
จะเอาตัวรอดได้
สุกลัง
เอ็ดหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เอาขึ้นก้อนขาค้ำตัวนั้นน่ะ
มันดีบ
อ่าชุกอย่าเฝ้าให้เพิ่นลองนี่
ลองวิธีเบิ่งนะ
หนึ่งสอง ชุกไปมือหนึ่งชุกก้อน
เอาให้ เอาใกล้ละ
นี่
นกกระย่าง
โว้ย
<laughs> ได้นกกระย่างอ่ะพ่อ
ไปกลับบัดนี้
เมื่อแล้ว
มันสิมันสิขึ้นได้บ่เนาะ
ตายแล้วก็ขดหัว
ฮะ มาฮอดนี่บัดนี้
กดซ้ายแล้วก็กดขวาว่ะ
ไปจะได้ไหมไปตลอดบ่ล่ะ
โดยสบายดี
รอดบ่รอดบ่
รอดอยู่
สิพิสูจน์เบิ่งน้องเมย์ เมื่อส่งเพิ่นฮอดเซโนพุ่นแหละผู้อ่าให้ป้านางเป็นตากล้องเด้อป้าเด้อ
เลย
อ่า
ปะนั่งดีๆนะ ตกคันหน้านะ
เอออย่าอย่าลงคันหน้าเพิ่นไหน
ถอยหลังถอยหลัง เอ้ย
อ่าจับนี่เด้อเจ้า
เดี๋ยวดำหน้าใช้เพิ่นเด้อ
อ่า เฮ็ดบาทนี้ จ้อนขาส่งชัยแล้วเฮากะ
บ่มีขี้ต้มนะ
แม่นไปฟ้าไว้ไว้หลาย เฮ็ดบาดนี้ นะ ได้บ่ล่ะแม่
เจอหน้าเจอที่แม่
เฮ็ดเฮ็ดก็เข่าเพิ่นอยู่บ่
เจอหน้าเธอ
บ่ผู้ไปแล้วจ้าล่ะไป <laughs> คนรถเดี๋ยวบ่ย่านตกแล้วคันนา ย่านแต่คนผู้จับกล้องไว้สิตกคันนา ขี่ว่าซ่อนท้ายบ่ล่ะ นี่สิแหล้วไปการไปการมาป้าเอ้ย ยังไปหาคู่มือติ เอาเจ้าสิไปซ่อนท้ายของแม่วะ
ฮะ
ไปไปซ่อนท้ายวะ เจ้าเจ้าสิย่าง ว้าเติงเนี่ยคือมีคุ้มบาท อ้าวเวทปุ๊บ โอ้บ่ธรรมดา เห็นบ่ล่ะ บัดนี้บ่ชุดเท่านี้แล้วยังค่าห่วยได้ป้าเอ้ยบัดนี้ โอ้ ผู้ทั้งห่วยผู้ อ่าให้นะ อืม <laughs> มันยังได้ <laughs> จิริเข้ากันวะอ้าว เด้อ
ขึ้นบ่
ไป
จะได้อีหล่าคำแพง รอดบ่ลูก
รอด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 
หืม ไม่รอดก็ต้องรอดเหรอ ฮะ เจ้าลงก่อนแล้วป้าบัดนี้ จังสิได้เห็นนะ เวลาลงพังเมสิบอก
โดย
ไปเจ้าถอยหลังบัดนี้ นี่ท่าห่วยอีน้อง นี่ท่าห่วยเดี๋ยวป้านางละสิลงไปอยู่พุ่นใส่ เอฟ ซี ได้เบิ่งอ่ะ ไปเจ้าลงลุมเด้อปีนขึ้นมา เจ้าสีเหยียบเบรกหน้าเอ้ยเบรกหลังแล้วก็สีกำกำค่อยกำเบรกหน้าเด้อ อ่าเพราะว่ามันชันเด้อ
อย่ามันไหลบ่
เออให้แม่ลงก่อน ถ้าเจ้าลงบ่ได้ก็จอดอยู่นี่เด้อ
โดย อ้าว ทางเก่าทางทางใหม่บ่
เนะ ทางใหม่ สีเบรกดังน้ำเบรกหน้าน้ำเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวพาลงแม่ลงวิทย์ก่อน โอ้มันจิไรทับกัน เออ เออเออ ประมาณนี้ นี่ เอาลงได้บ้างบ่ได้เลยถามแม่เด้อ
โดย
เบิ่งบัดนี้ ถากหรือหันก่อน สิแล้วไป ไปไป เด้อบัดนี้ ไม่ได้วะลงได้วะ ไม่ปากกล้าลงวะ ฮะ ปากกล้าลงวะล่ะ
เออ
ปากกล้าลง เพิ่งว่าสิไปรัดเพิ่น เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลูกสะสาวได้หัวใจสู้วะใส่ใส่ ได้วะ หายสีกำกำเบรกเบรกกำเบรกหน้าเหยียบเบรกหลัง สู้สู้ สู้สู้
ทงเครื่องเฮา
ต้องมีสู้ตาย สู้ไหมสู้ไหม ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้พี่เด้อพี่เด้อพี่เด้อ พี่พี่ถอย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 
ทงเครื่องเฮาอยู่เทิงอยู่เด้
ระวังระวัง
ไปทางนี้มันนี่เขาบอก
เชื่อมาเออ เบอร์บ้างเดี๋ยวแม่ให้มาตะลุกพี่เบอร์ บนนี้มันจะเป็นโคมพี่เลยพี่ก็ได้นี่เลยบางตีนแม่นี่
มันหันมือแห้งๆแล้ว
ปอดโถ ใส่เลขหนึ่งเด้อ
ปัดโถ
ใส่เลขหนึ่งเด้อถ่ายโย่ได้ปะ โย่โย่โย่ แรงแรง แรงแรง สู้ตาย เย้ ฟังนี่
เออ ทงเครื่องเฮา
เอ้าใช้ถงเครื่องนะ ถงเครื่องมือใส่
ทงเครื่องอยู่เทิงบุว่าสิไปเอา
เอ้าวันนั้นหัวเข้าเจ้าน่ะ
บ่ทงเสือเฮา
เฮ้ยเก่งมาก เออ อู้ตุ๊ สุดยอดเลยว้าเหงื่อแตกเหงื่อเตน
คอยรุ่นน้ำเจ้าเบิ่งเหือคนเนี่ย
ปานนางครูวันนั้นเหือแตกเหือเตน
คอยรุ่นน้ำเจ้าแม่
เมื่อนั่นเข้าไปทางนั่นมือนะป้า เมื่อนั่นเข้าไปทางมาพุ่นนี่ โอ้เฮาเลยพูด เมื่อนั้นน้ำเต็มได้มือนะ
แต่ว่ามันมีขัวเนาะนะหันเนาะ
แม่นมีครัวอยู่หัน
เขามามือน่ะน้ำลายเดี๋ยวนี้
ปกติ เฮาสิเที่ยวนี่แหละคันว่าน้ำบ่มากนะ
โอ้
เฮาสิเที่ยวนี่
ว้าเจ้าคืออันกล้าว่ะสบุญ
หึ
พอเห็นเขาก็ตกใจนะ
ตัวนี้ยังบ่สั้นเด้ป้า
ฮะ
ห่วยเมื่อทางบ้านสั้นกูนี่
ติ
เฮาจังให้ลูกเฮาเมื่อลัดเอานะ
อืม
เหมือนพ่อด้ามได้อุปสรรคเฮาการเดินทางเฮายามหน้านี่
แล้วรู้สึกเจ้าก็ยังฮอดข่อยเนาะโอ้ย
<laughs>
นำบ่มาเห็นก็บ่ฮู้เด้นี่
แม่นบ่
เออ
มาเห็นกับตาว่าติ
แม่นมาเห็นกับตาเลยนี่
ความลำบาก โอ้
<laughs>
นะเป็นจังไดอีหล่าเป็นตามาอีกอยู่บ่ลูก มันอย่างเด้บัดนี้
ปะ
ท่วงอีหยังอะนะ
ยังส่องเบิ่งหน่อไม้
เอาเอาเอา ช่องหาหยังอะนะ อันนี้มันหน่อไม้ไผบ้านไผสิกินมัน เป็นจังได
ฮะ
เป็นจังไดหนทางแม่
เหือแตกเหือแตนป้ารุ่นแห้งข้างหลังแห้งกระเต็กเลย
ฮะ แน่ใจว่าพอลุย เบิ่งเด้อเบิ่งเหือแต่เหือแต่อันหูปะนาง
เมย์ยังทำในเบิ้งป้า
สิแหละ มื้อนี้ป้าขนาดรับเป็นผู้นั่นนะ
กันใจน้ำนะ
กั้นใจนะผู้ครับป้า ป้าซาวันนี้พูดละเข้า ฮะบิแล้วพูดละไปพ่อกันอยู่เซโนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เป็นจังได๋ล่ะมาฮอดเซโนล่ะจำได้หรอบ่
จำได้ จำได้แล้ว ไปทางนี้
ปั๊มน้ำมันเปิดใหม่เด้นี่นี่
อันนี้บ่
แม่นนี่ปั๊มน้ำมันปตทนี่เซเว่น กำลังสร้างเปิดวันที่เจ็ดเดือนหน้า
เซแอบ
เซเว่นเซเว่นกำลังติดแอร์อยู่ปั๊มน้ำมันปตท อยู่ในสามแยกทางแบง
เอ้ย แล้วแนมรถเข้ามาไม่ติดเข้ามา
แม่นอยู่นี่นะคือ คือบอนปิ้งไก่เซโน่นี่ เมื่อพูดแล้วคอยครับเด้อ เดินทางปลอดภัยเบิ่งถงหน่อไม้เฮียได้ฮะ อ่า
ขอบใจเด้อแม่เด้อ ส่งมาส่งเด้อ
อ่า
มาส่ง
ขอบใจกันยันบ่จื้อทาง จื้ออยู่บ่คันมาเถอะน่ะ
จื้อจื้ออยู่
เบิ่งแล้วแม่ก็สิเกี่ยวพุ่นละแม่ก็สิเกี่ยวพุ่นละบัดนี้ ไปเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่สบายดี
สบายดี